โอ้โหโห วันนี้ฉันจะเอาของขวัญไปแจกให้คนในบ้าน เราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสให้สวยงาม ไปกันแต่ว่าคุณลุงซานต้าลืมของขวัญ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับ We Are Tim&Tang
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แซนต้าติมกับตังจะมาทำอะไรคะ
ตกแต่งต้นคริสต์มาส
แหมวันนี้เราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วเราก็จะมาจับฉลากแลกเปลี่ยนของขวัญกันในครอบครัวนะคะ
ทุกคน รู้หรือเปล่าว่าตังไม่มีกล่อง
ปีนี้เรามีอะไรบ้างลูกที่จะมาตกแต่ง
มีกล่อง มีกล่อง
นี่มีกล่องของขวัญนะคะ ของขวัญ
snowman
อ๋อ มี snowman ด้วยเหรอ อ๋อ แล้วก็มีดาว มี snowman ด้วยนะ
เดี๋ยวเอาไว้
นี่แล้วเราก็มี
กระดิ่งสี่อา
กระดิ่ง อ่ากระดิ่งแล้วมีอะไรอีก
ป่า
มีอะไรอีกเปล่า
มี คุณลุงซานต้า คุณลุงซานต้ากระดิ่ง
อ๋อ อ๋อ
ระฆัง ไฟ
เอออืม
กล่องของขวัญอันเล็ก แล้วก็ ป้าจิ๋ว
อืม งั้นเรามาเริ่มตกแต่งกันเลยดีกว่า
เอากล่องของปันดีกว่า นี่เต็ม
อ่า
นี่กล่องของขวัญอันแรกก่อนเลย
เริ่มจากอะไรดีอ่ะ
ค่ะ นะคะ ตอนนี้มีคุณยายมาช่วยแล้ว
คุณยาย
อ่า มาช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาส ปีนี้ของเรา
พอมกรานะคะ มันจะกลายเป็น ปีสองหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ดได้แหละ
โอ้ สวยงาม
ทำไงอ่ะ
ติดไว้รอบๆลูก
อันนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อ นี่
อ่ะ
นี่อ้าวน่ากลัว
เรียบร้อย สี่
เราเอา ต้นสายลง เนี่ยไม่มีเลย
หาดูดี
เพราะว่าเมย์บอกว่าอยากให้ ว้าวสวยงาม
เอาช่วยยายแล้ว เอาของเลยลูกเออนั่นแหละ
ไปอันสิ้นสุด
ว้าวสวยงาม
และเรา Merry Christmas นะครับทุกคน
และตอนนี้เราเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ เย้ เหมือน
ตกแต่งต้นคริสต์มาสเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เย้
นี่
ทุกคนเหมือนมันอะไรค่ะ เมืองหิมะมันต้องหนาวหนาว
นั่นสิถ้าอย่างนั้นเราเอาสเปรย์มาฉีดต้นคริสต์มาสให้เป็นหิมะดีกว่า
Okay.
อ้าวแย่งกันทำไม
เอามาของหนูตั้งเอาเยอะ
ไม่แย่งกันไม่แย่งกันอย่างนี้ไม่ดีนะคะ
มีอีกอัน
อ่าเขามี
สเปรย์หิมะ
สเปรย์หิมะเหรอคะ แล้วก็ยืนห่างๆแล้วก็ค่อยฉีดนะลูกหนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม โอ้
เอ้ย
ทุกคนหยุดก่อนตั้ง
ต้นฉีดเลยต้น
จากไกลที่ snowman
เฮ้ย snowman ทำไมหน้าเป็นแบบนี้แล้วโดนหิมะเหรอ
เฮ้ย ตาม
ว้าวแล้วตายฉีดตรงล่างด้วยนะคะ
ขอโทษขอโทษตังไม่ได้ตั้งใจ หิมะเมืองหิมะต้องหนาว
ใช
ไม่หนาวไม่ได้
่ ฉีดหิมะต้นคริสต์มาสต่อไปเราจะมาทำอะไรกัน
ตัวนี้ต้องหนาวด้วยไหมอ่ะ จับของฝาน
จับฉลากของขวัญกันใช่ไหมคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ไหนแล้วเรามีอะไรบ้างเนี่ย
นี่มีเต็มเลย่
นี มีไข่จับของขวัญใช่ไหมคะและจะมีเลขอยู่ในนั้นนะหนึ่งถึงสิบเจ็ดวันนี้เรามีสิบเจ็ดรางวัลนะ
อยาก
แล้วก็มีของขวัญ
ทุกคนหนูอยากได้ของตา
อะไรนะ
เมื่อกี้หนูได้ยินใครพูดว่าเค้กฮะได้เค้กเหรอ
เราก็จะมีของขวัญของแต่ละคนใช่ไหมคะที่เอามาติมกับตังก็มีใช่ไหมลูก
ใช่ อ้าวอย่าอย่าพูดหนูที่หนูยิ่งไม่มีอยู่
แล้วตังไม่มีของเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วตังไม่มีนะคะแต่ไม่เป็นไรแม่เตรียมมาให้แล้วแล้วเราก็จะมีสิบเจ็ดชิ้นนะแล้วก็จะจับได้จับได้คนละสามชิ้นนะคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มจับฉลากกันเลยดีกว่า
เย้
อ่า อ่าพี่เต็มแกะเลยได้เลขอะไร อ่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ห้า
สอง
ในเลขสองนะคะไหนมาดูซิเลขสองอยู่ในนี้มีอะไร อะไรคือเลขสอง
นี่
นี่อ่านี่ก็ได้อันนี้ไป
คืออะไรอ่ะแกะเลย
เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะ
โอเค
ต่อไปพี่ติมได้เลขอะไร
ไปจ้า
อะไรนะ
สา
โอ้พี่ติมได้เลขสามนะคะไหน
ม ตอนนี้
กล่องสีเขียว มันมันหลุดเหรอ นี่คุณยายลองแกะดูได้เลขอะไร
แช่แไม่มีเลขอ่ะ
ไหน ว้าวไม่มีจับใหม่
ไม่จำไหม
ไม่มีจับใหม่นะยายจับแล้วคุณยายจะได้อะไรคนละสามชิ้น
ว่าหนู โอ้ย
หกโอ้สิบหก อันนี้คุณยายได้อันนี้อ่าต่อไป
ออกมา ต่อเลย
มาดังได้อะไร
เลขสี่อ่ะ
เลขสี่โอ้อันนี้เลขสี่นับตังได้อ่ะ
โอเค นี่
อ่ะพี่เต้มาไหนได้เลขอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ลองดูสิ
ถ้าอยู่ดีๆมันเป็นรางวัลสิบ
อ่าพี่ติมจับได้สิบนะคะไหน
อะไรอ่ะ
นี่ไงสิบได้ขนมได้ขนมอันนี้มองเห็นเลยนะ
นี
น่ี่อ่าแกะน้ำตังดูให้คุณตา
แปด
ได้เลขแปดเหรอ อุ้ย
อุ้ย
คุณตาได้ชิ้นเล็กอ่าไป
ชิ้นเล็กที่สุดอุ้ยแบงค์ร้อย
รักตา
ไม่ไงอ่ะ
โอ้คุณตาได้แบงค์ร้อยนะคะ นี่พี่ติ๊มได้อะไร
ไอ้ปลาด้วย
ว้าว
อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาให้ยายก่อนว้าวอุ้ยอุ้ย คุณยายได้รางวัลชุดพิเศษเลยนะคะ คุณยายได้ตุ๊กแกนะคะ เลขหกเลขหก
ไม่ใช่
สิบห้า หมูเอ
อาได้หกหนึ่ง
สิบห้า สิบห้าไหน
อันที่สามแล้ว
อ่ะ
ไม่รวมอันนี้นะ
เลขห้าเหรอนี่ไงเลขห้านี้
ไอ้คุณยายคุณเชิญเปิดได้
จากที่คุณยายได้ตุ๊กแกตอนนี้เขาได้ของขวัญนะคุณยายเปิดคุณยายได้คู่โลมีนะคะ
เลขแปดอ่ะอยากได้คุณ
รัก
มีเล่นด้วย
อุ้ยน้ำตังได้ชิ้นใหญ่ น้ำตังได้ชิ้นใหญ่ ค่ะนี่ไปเต็มได้
ไม่มีอะไรเลย
อ่าไม่มีจับไหม
หนูได้อันที่สามแล้ว ให้เอาแฟร์เขาไป แกะไม่ได้
เอ้คุณคุณยายได้ลังนกสกอตนะคะ
ตั้งว่าลูกบอล
ใช่เหรอ ไหน
Wow.
ลูกบอล
ของนับตังได้ลูกบอลนะคะ
ทุกคนดูดิอยากกับคุณยายหลังกล้อง
ถ้าไม่เต็มอยากได้ใช่ไหมอันนี้
หนูไปท่าคุโรมิ
เออ
ทำไม่ได้
นี่ไง อ๋อ เปลี่ยนแล้วใช่ไหมอ๋อ โอเค อ๋อ อันนี้เขาแลกกันนะคะ เขาให้เขาให้อันเสียผู้คุณยายไป เอ๊นับตังไปแลกกับคุณยายมาแล้ววันนี้สนุกไหมคะเด็กๆ
สนุกค่ะ
วันนี้เราได้ทำกิจกรรมในวันคริสต์มาสด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนเอาของขวัญ
เสร็จปีใหม่ ไปได้ไหม
อย่ามั่ว แล้วเราก็ได้แลกแลกของขวัญกันในครอบครัวด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้วก็เป็นลูกโป่งจากนัก
อื
ด้วย
ม แล้วก็ปีหน้าเราจะมาทำคลิปอะไรสนุกสนุกอีกอย่าลืม
กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง We Are Tim&Tang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
bye bye นะคะทุกคน สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
คริสต์มาส
ปีใหม่
คริสต์มาส
ปีใหม่
คริสต์มาส
ขี่ไป
เย
เย้ ทุก้คน ไปได้เลย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ